สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ 28 สิงหาคม 2567 นะคะทุกท่านคะ วันพุธเนาะค่ะก่อนทุกคนจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ก็ให้ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็อยู่ที่ท้ายคลิปนะคะ สามารถ เข้าสามารถหลุดได้ทั้งวันเหมือนกันนะคะทุกคน ไปดูวันที่ 27 นะคะทุกคนค่ะ วันที่ 27 นะคะที่จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 5 และ 8 รอบบ่ายได้ 5 และ 2 รอบเช้ามา 9 8 4 1 0 นะคะทุกคนเด่นมา 8 วันนี้คู่ตัวเด่นไม่มานะคะ เข้าคู่ตัวไม่เด่น 8 4 4 8 พี่น้อง รอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะใจให้เด่น 5 และ 8 นะคะ มา 4 7 3 2 1 เด่นมา 2 เข้าคู่ 2 1 ค่ะทุกคนเข้าคู่ตัวไม่เด่นนะคะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้ามา 8 รอบบ่ายมา 3 นะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 28 นะคะ ถ้าชอบใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถ้าไม่ชอบใจก็ต้อง ให้ท่านได้ผ่านนะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนใจบอกก่อนว่าวันนี้ตัวเลขนะคะ รอบเช้ากับรอบบ่ายผลรวมได้เท่ากันตัวเลขซ้ำกันรอบบ่ายใจขออนุญาตเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรห้างปกตินะคะทุกท่าน ถ้าท่านชอบท่านตามนะคะวันนี้ถ้าท่านไม่ชอบให้ผ่านได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับนะคะ ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคนวันที่ 28 จะได้ 5 ได้ 8 รอบบ่ายก็ได้ 5 ได้ 8 เหมือนกันนะคะทุกคนแต่วันนี้ใจไม่กล้าจับออกมานะคะทุกคนถ้า 5 และ 8 ก็เหมือนกันนะคะทุกคนชนกันนะคะถ้าท่านชอบรอบบ่าย 5 และ 8 ท่านก็สามารถตามได้นะคะทุกท่าน ทีนี้มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 55 56 59 54 58 50 8ค่ะพี่น้อง 86 89 84 80 81 87 เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่6และ5วันนี้5เบิ้ลนะคะ ทุกคนรอบบ่ายใจขออนุญาตเปลี่ยนสูตรนะคะ ทุกท่าน ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้5กับ8เหมือนกันนะคะ6เป็น68 64 69 67 63 62 5ค่ะ56 55 58 54 59 52ค่ะทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง วันนี้รอบบ่ายจับเลขไม่ตรงสปริงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเลขจับยากนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ58 65 55 56 58 8ค่ะ86 6กับ5รอบบ่าย68 56 55 58นะคะ ทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่4และ9เลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีนะคะ4กับ9นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทุกคนขาคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุด และคู่เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบเช้าเด่นอยู่ที่5และ8เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น5 4 5 9นะคะ ทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ8ค่ะ8 4 8 9 6กับ5รอบบ่ายและ4กับ9เด่นประจำวันเป็น6 4 6 9นะคะ ทุกท่าน5ค่ะ5 4 5 9ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าท่านชอบท่านตามได้ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านได้เช่นกันนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ